สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกๆคนจากบ่าวเชษฐ์กินเที่ยวตลอนทัวร์ เจ้าเก่าคนเดิมนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ เมืองโบราณ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะครับ มาเที่ยว เทศกาลโคมไฟและงานลอยกระทง ปี 2564 ที่เมืองโบราณนะครับ งานเข้าจัดวันที่ 12 พฤศจิกาจนถึงวันที่ 6 ธันวานะครับ 2564 ใครว่างก็มาเที่ยวได้นะครับ ที่เมืองโบราณอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการครับ มีบัตรเข้าชมด้วยนะครับ คนละ 250 บาทครับ250 บาทต่อคนครับ ใครว่างช่วงไหนก็มาได้นะครับ ใครที่ชอบถ่ายรูปชอบถ่ายวิดีโอชอบ ถ่ายแบบวิวสวยๆไฟแสงสีสวยๆก็ต้องไม่พลาดงานนี้นะครับ งานเทศกาลโคมไฟและงานลอยกระทง ที่เมืองโบราณครับ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการครับ มาได้ครับ งานยังมีอีกหลายวัน เดี๋ยวผมจะพาเดินชมงาน ให้ทั่วงานเลย อันนี้เป็นปราสาทศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับ เป็น เขาทำแบบ เป็นจำลอง ทำได้สวยงามมากๆแล้วก็เปิดไฟใส่ ประดับด้วยไฟแสงสีสวยงามมากๆเลย ดูคลิปนี้จบแล้วฝากกดติดตามช่อง บ่าวเชษฐ์กินเที่ยวตลอนทัวร์ช่อง YouTube ของผมไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิป แบบนี้อีกครับ ตรงนี้ก็ทำได้สวยงามมากๆเลยตรงนี้ ครับประดับไฟแสงสีมีไฟส่อง ทำเป็นซุ้มไฟทำเป็นโคมไฟสวยๆให้เราถ่ายรูปด้วย งานเขาเปิดช่วงเวลาตั้งแต่ 6 โมงเย็นจนถึง 3 ทุ่มนะครับ ใครที่ว่างก็มาได้นะครับ เพราะว่าตอนกลางคืนไฟมันจะสวยดี ช่วง 6 โมงเย็นจนถึง 3 ทุ่มนี่แหละ งานเริ่มตั้งแต่วันที่ 12 พฤศจิกาจนถึง วันที่ 6 ธันวาคม 2564 นะครับ งานยังมีอีกหลายวัน ใครว่างช่วงไหนก็มาได้นะครับ นี่มันจะเป็นโคมไฟ นี่โคมไฟสวยๆให้เราถ่ายรูป จะมีนักท่องเที่ยวไปถ่ายรูปไปถ่ายวิดีโอไปถ่ายกับโคมไฟเยอะมากๆเลย อันนี้เป็นซุ้มโคมไฟเขาทำได้สวยงามมาก บรรยากาศแบบชิลๆเลยครับ บรรยากาศยามค่ำคืน ลมหนาวเย็นๆสักหน่อยแล้วก็วิวมันสวยดี มาเดินดูแบบชิลๆเดินถ่ายรูป เดินถ่ายวิดีโอลง YouTube ถ่ายภาพสวยๆลง Facebook ลง YouTube ก็ได้ลง TikTok ก็ได้ เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศให้ทั่วเลยเอาให้ทั่วงานเลย เซลฟี่ตัวเองไปด้วย อันนี้ซุ้มไฟเป็นโคมไฟสวยๆให้เราถ่ายรูป นี่จะมีคนไปถ่ายรูปเยอะเลย ภาพอาจจะสั่นไหว บ้างนะครับเพราะว่าผมใช้มือถือธรรมดาถ่าย เดินถ่ายด้วยก็เลยภาพมันอาจจะสั่นไหวไปหน่อย ภาพอาจจะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ ต้องขอโทษขออภัยด้วย อันนี้เป็นวิหารทวารวดี ประดับไฟได้สวยงามมากๆเดี๋ยวผมจะพาไปชม ข้างใน นี่เขาทำได้สวยมีไฟส่อง มีคนไปถ่ายรูป เยอะพอสมควรวันนี้ อันนี้ปราสาทศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ เขาจำลองได้สวยดี ประดับด้วยไฟแสงสี ตรงนี้เป็นซุ้มไฟตามต้นไม้ อันนี้โคมไฟ คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เดินแบบชิวๆเลย แบบไม่ต้องกลัวไอ้โควิดเลยเพราะว่าคนมันน้อย คนแบบห่างๆกัน เดินแบบสบายๆเลย แต่เราก็ต้องป้องกันตัวให้เต็มที่นะครับ ผมใส่ผ้าปิดจมูก แบบสองชั้นเลยนะตอนนี้ แล้วก็พกน้ำยาสเปรย์แอลกอฮอล์ไปด้วยฆ่าเชื้อ เราเป็นคนชอบเที่ยวแต่เราก็ต้องระวังตัวให้เต็มที่ อันนี้เป็นซุ้มไฟ คนกำลังถ่ายรูปสาวๆกำลังถ่ายรูป